สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะที่กำลังเผชิญนะคะความทุกข์ทรมานเกี่ยวกับอาการของเส้นเลือดตีบแตกเส้นเลือดอุดตันนะคะหรือมีอาการตึงคอบ่าไหล่กระดูกทับเส้น ปวดเมื่อย หรือเป็นโรคคนแก่นะคะ มีอาการดังกล่าวนะคะ อาการอะไรบ้างปวดนะคะ ชา ชามือ ชาเท้า ซีกหนึ่งไม่มีแรง แขนขาอ่อนแรงนะคะ ฝั่งหนึ่งนะคะไม่สามารถควบคุมได้ มือหยิบจับอะไรไม่ได้ ยกไม่ได้ ท้อแท้นะคะ ทานอะไรมาเยอะแล้วก็ยังไม่ดี วันนี้นะคะ อาจารย์อยากให้ทุกคนนะคะ มองตาอาจารย์มองหน้าอาจารย์นะ หน้าตาแบบนี้นะคะ อาจารย์ไม่ได้มาทำยาขาย อาจารย์นะคะทำยาช่วยคน จากองค์การเบื้องบนค่ะนะคะ ใครที่เป็นสายยานเดียวกันกับอาจารย์นะคะ เห็นหน้าอาจารย์ก็น่าจะรู้นะนะคะ ท่านให้ทำยาช่วยเหลือผู้คน อาจารย์อยากให้ทุกคนได้เปิดใจนะคะ มาทานโอสถทิพย์ปู่ อาจารย์ทราบค่ะทุกคนค่ะนะคะ ว่าเป็นมานานแล้วทานมาเยอะแล้ว โดนหลอกมามากแล้ว อะไรว่าดีก็ซื้อทานหมด หมดเงินหมดทองจนที่บ้านน่ะไม่ให้ซื้ออะไรแล้วเข้าใจทุกคนค่ะ แต่การที่เรานะคะได้มาเจอกันวันนี้ไม่ได้ความบังเอิญค่ะนะคะ เป็นด้วยแรงอธิษฐานของอาจารย์ และแรงอธิษฐานของทุกคน และรวมถึงครูบาอาจารย์นะคะ และเจ้ากรรมนายเวรนะปล่อยทุกคนแล้ว เขาอยากได้รับบุญจากเรานะคะ ทานแล้วแข็งแรงแล้วนะคะ ถือศีลภาวนาส่งบุญให้พวกเขานะคะ วันนี้อาจารย์มีน้ำสมุนไพรคาวตองนะคะ หรือโอสถทิพย์ของปู่นำไปรับประทานค่ะ 1 ขวดนี้ปริมาณ 150 ml รับประทานได้ 15 วันนะคะ ราคา 590 บาท อาจารย์ช่วยทุกคนทำโปรโมชั่นซื้อ 1 แถม 1 นะคะ ซื้อ 1 แถม 1 ทุกคนก็จะได้ไปอีก 1 ขวดแบบนี้ค่ะ แปลว่า คู่นี้นะคะซื้อ 1 แถม 1 ทุกคนจะได้ไป 2 ขวดนะคะ โอนนะคะ โอน 590 บาท ถ้าเก็บปลายทาง 660 ตัดสินใจก่อน ทานก่อน หายก่อน แข็งแรงก่อน จะได้กลับไปใช้ชีวิตดูแลครอบครัวดูแลตัวเองนะคะ ปล่อยไว้นานยิ่งเป็นหนัก ยิ่งเป็นผังผืดเกาะนะคะ หลอดเลือดก็หนาขึ้นเรื่อยๆ เอาโอสถทิพย์ของปู่นะคะ ไปล้างผนังหลอดเลือด หลอดเลือดสะอาด น้ำเลือดสะอาด เลือดไหลเวียนดี ทุกอวัยวะก็กลับมาค่ะ โทรหาอาจารย์ก่อนก็ได้นะคะ 098 946 8950 อาจารย์ภัทรวดีศรีน้ำอ้อม ยินดีให้คำปรึกษากับทุกคนนะคะ อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเผชิญในตอนนี้นะคะ มีเสียงมาถามนะคะ อาจารย์แล้วชุดนี้ทานได้กี่วัน ชุดนี้นะคะ ทานได้ 15-30 วันแล้วแต่อาการของแต่ละคน ทานยาอาจารย์ต้องคุยกับอาจารย์นะคะ อาจารย์มีกลุ่มไลน์ให้เข้าอัปเดตอาการกันทุกวัน ดูแลอาการกันทุกวัน มีเสียงถามมาอีกแล้วนะ แล้วว่าเมื่อไหร่จะเห็นผล อาจารย์บอกแบบนี้ค่ะ 7-15 วันนะคะ ทุกคนจะได้สัมผัสการเปลี่ยนแปลง ไม่ต้องเชื่ออาจารย์นะคะ แต่ทุกคนต้องกินและสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ อาจารย์รอทุกคนอยู่นะคะ บุญรักษา บอกเบอร์อีกครั้งนะคะ 0989468950 โปรโมชั่นซื้อ 1 แถม 1 โอน 590 เก็บปลายทาง 660 บาทค่ะ หรือจะแจ้งชื่อที่อยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลยอาจารย์ส่งให้